สิวเยอะจัง ตรงนี้ก็สิว ตรงนี้ก็สิว ตัวที่เพื่อนแนะนำว่าใช้แล้วสิวหายอ่ะ ก็ใช้แล้วนะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ดูรีวิวจาก TikTok ก็ซื้อมาแหละ ใช้แล้วสิวก็ยังขึ้นอยู่ ขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆเลยนะ ไม่ไหวกับหน้าตัวเองแล้ว สงสัยต้องไปแล้ว ใครจะทนก็ทน ไม่ทนแล้ว พี่คะช่วยด้วยค่ะ หนูเป็นสิวค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวทาง Mona Clinic จัดการให้นะนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นสิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่หอมมีช่วยช่วยได้เลยเดี๋ยวนั่งเลยโอ้ยก๊อกก๊อกก๊อกดูแลลูกค้าคุณส้มให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สิวนะคะ
สวัสดีครับโอเควันนี้มาปรึกษาปัญหาเรื่องสิวเนาะเดี๋ยวหมอดูหน้านิดนึงหันซ้ายหันขวาให้ดูนิดนึงโอเค
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรบกวน
เดี๋ยวเรื่องปัญหาสิวนะครับเดี๋ยวโมนาจัดการให้